สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก บายคุณครูวรัตยาผาจันทึกนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่งจุดสิบสอง เรื่องโจทย์ปัญหาครนเช่นเดิมค่ะ สิ่งที่ต้องใช้ในการเรียนรู้ก็มีหนังสือวิชาคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะของสสวท แล้วก็ใบงานที่ หนึ่งจุดสิบสอง นะคะ เรื่องโจทย์ปัญหาของครน.ค่ะ ให้นักเรียนเตรียมให้พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเรียนกันเลยนะคะ โจทย์ปัญหาของครน.ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาศึกษากันว่าลักษณะโจทย์ของครน.จะเป็นเช่นไรใช่ไหมคะ คราวที่แล้วโจทย์ของหรม.เราทราบแล้วว่าโจทย์ที่มีคำว่ามากที่สุดใหญ่ที่สุดและก็ยาวที่สุดใช่ไหมคะลูกจะเป็นหรม.แต่ครน.ล่ะคะจะมีข้อสังเกตอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า สามสิบห้า นะคะ แล้วนักเรียนจะเจอโจทย์ดังนี้ค่ะ โรงเรียนแห่งหนึ่งมีแผนปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนดังนี้ ปรับปรุงห้องเรียนทุกๆสองปี ทาสีอาคารใหม่ทุกๆหกปี และซ่อมบำรุงทางเดินเท้าทุกๆสี่ปีโดยเริ่มดำเนินการตามแผนทุกรายการครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนแห่งนี้จะดำเนินการตามแผนที่วางไว้ทุกรายการพร้อมกันเป็นครั้งที่สองในปีพ.ศ.ใดค่ะเอาละนะคะ นักเรียนเรามาแปลงความหมายกันก่อนนะคะในแต่ละขั้นตอนนะคะ จากโรงเรียนแห่งนี้ปรับปรุงห้องเรียนทุกสองปีใช่ไหมคะลูก ถ้าทุกสองปีนั่นหมายความว่าในทุกๆสองปีจะปรับปรุงห้องเรียน ดังนั้นก็ต้องไปปีต่อไปก็คือปีที่เท่าไหร่คะ อีกสี่ปีใช่ไหมคะ แล้วก็ไปปีที่เท่าไหร่คะลูก หกใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก ใช่ไหมคะ แล้วก็ สอง สี่ แปด หก แล้วก็แปด ต่อไปอะไรอีกคะ สิบ ใช่ไหมคะ ในทุกๆสองปีใช่ไหมลูก ทุกๆสองปีก็ไปอีกเป็นสิบสอง เห็นไหมคะ ไปเรื่อยๆ ใช่ไหมลูก ทุกๆสองปีในการที่จะต้องปรับปรุงห้องเรียนใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ อันนี้คือความหมายของการปรับปรุงห้องเรียนทุกๆสองปี ทีนี้มาดูทาสีอาคารบ้างค่ะ ทาสีอาคารทุกๆกี่ปีคะลูก หกปี อ่า เรามาดูนะ หกปี หกปี ก็ไปต่ออีกใช่ไหมคะ ลักษณะ หกปีก็หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง ก็ไปเป็นปีที่สิบสอง ใช่ไหมลูก แล้วก็ต่อไปอีกใช่ไหมคะ ไปเป็นปีที่เท่าไหร่คะ สิบแปด ใช่ไหมคะ หก สาม สิบแปด แล้วต่อไปก็อะไร หก สี่ ยี่สิบสี่ เห็นไหมคะ แล้วก็ หก ห้า สามสิบ ใช่ไหมคะ พอจะจำได้ไหมคะ ลักษณะแบบนี้คืออะไรเอ่ย อ่ะ แล้วมาดูอีกค่ะ ก็ซ่อมบำรุงทางเดินเท้าอีกทุกๆสี่ปี อ่ะ ทุกๆสี่ปี ก็ไป สี่ หนึ่ง สี่ ใช่ไหมลูก แล้วก็สี่อะไรคะ สี่ สอง เป็นแปด เห็นไหมคะ แล้วก็ไปอีก สี่ สาม สิบสอง แล้วก็ สี่ สี่ สิบหก แล้วก็ สี่ ห้า ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ไปเรื่อยๆอีกเช่นกันนะลูกนะ เป็นลักษณะแบบนี้ ใครพอจะจำได้บ้างว่าลักษณะนี้คือการหาอะไรนั่นเอง ก็คือการหาตัวคูณร่วมใช่ไหมคะลูก ตัวไหนคะที่มันเหมือนกัน ตัวไหนคะที่มันเหมือนกัน สอง ไม่มี สี่ อ่ะ ไม่มี หก ไม่มี แปด ก็ไม่มี สิบ ไม่มี มีตัวไหนที่เหมือนกันคะ นี่ไงคะลูก สิบสอง สิบสอง แล้วก็ สิบสอง เพราะฉะนั้นนี่คืออีก สิบสอง ปีก็จะทำรายการในการซ่อมบำรุงสภาพแวดล้อมโรงเรียนอีก สิบสอง ปีในครั้งที่สองนะคะ ดังนั้นอันนี้คือการหาอะไรคะ ใครทราบแล้ว ลักษณะแบบนี้ก็คือการหาการคูณร่วมน้อยก็คือการหาอะไรนั่นเอง คอ รอ นอ ใช่ไหมคะลูกอ่า เมื่อเราพอทราบแล้ว อ๋อ โจทย์ลักษณะแบบนี้ก็คือการหาคอรนอ เดี๋ยวเราจะมาทำวิธีทำกันเลยนะคะ ถ้านักเรียนมีสมุดนักเรียนสามารถจดลงไปนะคะ แล้วก็ลองทำพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ อ่า พร้อมแล้วก็เขียนคำว่าวิธีทำค่ะลูก แล้วเราจะลองดูว่าเรารู้อยู่แล้วว่าข้อนี้หาคอรนอใช่ไหมคะ เราก็เอาโจทย์มาก่อนเนาะ โจทย์ถามว่า ดำเนินการพร้อมกันเป็นครั้งที่สองในปีพศใด อ่า ทีนี้เราก็จะเริ่มเลยนะคะ เราก็ต้องมาหาอะไรคะเมื่อกี้นี้ หาคอรนอของสอง หก และก็สี่ค่ะ แล้วเราใช้การหารสั้นค่ะลูก เมื่อกี้เราใช้การคูณใช่ไหมคะ การกระจายการคูณ ทีนี้เรามาหารสั้นดูค่ะ เอาตัวเลขเข้ามาเลยค่ะ สอง หก สี่ ค่ะ นักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ให้เขียนแล้วก็ลองฝึกฝนดูนะคะ อ้าว อันนี้เราก็ใช้อะไรเอ่ย มาหาร ใช้ สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก แล้วก็ สอง สอง สี่ ใช่ไหมคะลูก ไปต่อไหมคะ คอรนอ มีอะไรสามารถหารหนึ่ง สาม สองได้ลงตัวไหมคะนอกจากหนึ่งอ่ะไม่มีและสองตัวละคะก็ไม่มีหนึ่งกับสามก็ไม่มีหนึ่งก็ได้แค่หนึ่ง สามกับสองก็ได้แค่หนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะยุตินะคะขีดสองเส้นเลยนะคะเพราะมันไม่มีตัวใดหารได้ลงตัวหรือหารต่อสองตัวก็ไม่มีดังนั้นยุติแต่ครน.จะทำไมลูกเป็นตัว L จำได้เนาะเอาตัว L มาทำไมกันนำมาคูณกันทั้งหมดเลยนะคะหรมเป็นตัว I คือตัวข้างหน้าแต่ครนเป็นตัว L เอามาคูณทั้งหมดดังนั้นครนของสอง หกและสี่ก็คือสองคูณหนึ่งคูณสามคูณสองเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสิบสองนั่นเองทีนี้เราก็มาตอบคำถามกันนะคะลูกเขาก็ถามว่าจะต้องดำเนินการตามแผนที่วางไว้ทุกๆรายการพร้อมกันครั้งที่สองในอีกสิบสองปีแต่เขาถามว่าพศใดใช่ไหมคะนักเรียนก็เพิ่มไปสิคะเขาจาก สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็เพิ่มไปอีกสิบสองปีก็เป็นพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นั่นเองนะคะคำตอบก็คือตอบพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะอันนี้เป็นลักษณะของการหาครน.นักเรียนจะเห็นว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวันเวลาใช่ไหมคะอันนี้เวลาก็คือเป็นปีแล้วอีกกี่ปีจะมาทำงานทุกรายการพร้อมกันอีกลักษณะแบบนี้คือการหาครน.ทีนี้เดี๋ยวเราดูข้อต่อไปค่ะลูกให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าสามสิบเจ็ดค่ะนักเรียนจะเจอโจทย์ดังนี้นะคะแก้มซื้อดอกกุหลาบราคาดอกละแปดบาท นุชซื้อดอกลิลลี่ราคาดอกละยี่สิบห้าบาท และพึ่งซื้อดอกทานตะวันราคาดอกละสิบหกบาท ถ้าแต่ละคนจ่ายเงินซื้อดอกไม้เท่ากัน จะจ่ายเงินอย่างน้อยที่สุดคนละกี่บาท ย้ำ จะจ่ายเงินอย่างน้อยที่สุดคนละกี่บาท และได้ดอกไม้คนละกี่ดอกค่ะอ่าก่อนอื่นนะคะนักเรียนก็มาเขียนวิธีทำค่ะและจากนั้นเรามาดูตรงโจทย์กันค่ะว่าคำถามเขาถามอะไรบ้างเขาก็ถามคำถามแรกว่าจะจ่ายเงินอย่างน้อยที่สุดคนละกี่บาทนักเรียนก็ขีดเส้นไปเลยนะคะและคำถามที่สองก็คือได้ดอกไม้คนละกี่ดอกเราเอาคำถามแรกมาก่อนเลยค่ะจะจ่ายเงินอย่างน้อยที่สุดคนละกี่บาทคำว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องมาหาอะไรคะตัวคูณร่วมน้อยของแปด ยี่สิบห้า และก็สิบหกค่ะนะคะตัวคูณร่วมน้อยเหมือนข้อเมื่อกี้นี้ก็คือการหาอะไรนั่นเองหาครนของแปด ยี่สิบห้า และสิบหกค่ะอ่าทีนี้เราก็มาหารสั้นเลยค่ะลูก นำจำนวนเข้ามาค่ะแปด ยี่สิบห้า แล้วก็สิบหก และจากนั้นเราหาว่าเอาอะไรมาหารใช่ไหมคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราใช้อะไรเลยลูกแปดเลยค่ะคอรนอสบายมากเอาแปดมาได้เลยค่ะ แปด หนึ่งเป็นแปด แล้วแปดคูณอะไรได้ยี่สิบห้ามีไหมคะลูกไม่มีแต่คอรนอไม่ใช่เป็นปัญหาก็สามารถทำไมคะดึงยี่สิบห้าลงมาได้เลย แล้วต่อมาก็มาเป็นแปดคูณอะไรได้สิบหก แปด สอง สิบหก คราวนี้เราก็มาดูต่อค่ะมีอะไรสามารถหารหนึ่ง ยี่สิบห้าและสองได้ลงตัวนอกจากหนึ่งมีไหมคะไม่มีใช่ไหมคะสามตัวแล้วถ้าสองตัวล่ะคะหนึ่งกับยี่สิบห้าก็ได้แค่หนึ่งไม่มีอีกอ่านนี้แล้วยี่สิบห้ากับสองก็ได้แค่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้เราก็จะจบขีดเส้นสองเส้นแต่เวลาคำตอบของคอรนอหนูก็ต้องเป็นตัวอะไรคะลูกตัว L ใช่ไหมคะตัว L เอาจำนวนนี้ทั้งหมดที่อยู่ใน L นี้มาคูณกันค่ะดังนั้นคอรนอของแปด ยี่สิบห้า และสิบหกนะคะและสิบหกนะคะอันนี้คุณครูแก้นิดนึงก็คือแปดคูณหนึ่งคูณยี่สิบห้าคูณสองเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองก็ลองคูณกันค่ะได้เท่ากับสี่ร้อยนั่นหมายความว่ายังไงคะก็หมายความว่าแต่ละคนจะต้องจ่ายเงินอย่างน้อยที่สุดคนละสี่ร้อยบาทค่ะเราก็จะได้คำตอบของคำถามแรกใช่ไหมคะทีนี้มาต่อค่ะ คำถามที่สองถามว่าและได้ดอกไม้คนละกี่ดอกนักเรียนก็เขียนคำถามมาได้เลยนะคะ จะได้ดอกไม้คนละกี่ดอกอ่ามาเลยค่ะ มาดูค่ะดอกกุหลาบก่อนเนาะแก้มของแก้มก่อนดอกกุหลาบเนี่ยก็คือจะได้กี่ดอกคะก็นำมาทำไมคะลูกสี่ร้อยหารแปดเพราะมันจ่ายเงินไปสี่ร้อยบาทแต่ดอกละแปดบาทก็จะได้กี่ดอกคะนี่ไงคะก็ตอบได้เลยเป็นห้าสิบดอกนะคะห้าสิบดอก แล้วจากนั้นนุชก็คือดอกอะไรอีกคะดอกลิลลี่ใช่ไหมคะดอกลิลลี่จ่ายเงินไปกี่บาทล่ะสี่ร้อยบาท แต่มันดอกละเท่าไหร่คะยี่สิบห้าบาทได้กี่ดอกก็เอาสี่ร้อยมาหารยี่สิบห้า สี่ร้อยหารยี่สิบห้าก็เท่ากับเท่าไหร่คะ ก็เท่ากับสิบหกดอก และต่อมาดอกทานตะวัน ทานตะวันจ่ายเงินไปสี่ร้อยแต่ดอกละสิบหกบาทก็จะได้กี่ดอกก็เอาสี่ร้อยมาหารสิบหก ก็จะได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบห้าดอก รวมแล้วนะคะเราก็จะได้แก้มจะได้ดอกไม้ห้าสิบดอกนุชก็ได้ดอกไม้สิบหกดอกและพึ่งก็จะได้ดอกไม้ยี่สิบห้าดอกค่ะทีนี้เราก็ตอบต่ออบตอบนะคะขีดเส้นสองเส้นตรงต่ออบตอบให้เรียบร้อยเนาะ ก็มาตอบคำถามกัน จ่ายเงินอย่างน้อยคนละ สี่ร้อย บาท แก้มได้ดอกกุหลาบ ห้าสิบ ดอก นุชได้ดอกลิลลี่ สิบหก ดอก และพึ่งได้ดอกทานตะวัน ยี่สิบห้า ดอกค่ะ ลักษณะโจทย์อย่างข้อนี้นักเรียนจะสังเกตว่ามีคำว่าอะไรคะ อย่างน้อยที่สุด เห็นไหมคะ คำว่าอย่างน้อยที่สุดก็หาตัวคูณร่วมน้อยก็คือ ครน ค่ะ นักเรียนจากที่เราได้ทำโจทย์มาสองข้อ เราก็จะมีข้อสังเกตในโจทย์ของครน.ก็จะมีคำดังต่อไปนี้ใช่ไหมคะลูก ก็จะมีคำว่าน้อยที่สุดนะคะ มีคำว่าน้อยที่สุดก็คือจ่าย จ่ายน้อยที่สุด เล็กที่สุด สั้นที่สุด และก็เกี่ยวกับเรื่องของวันเวลานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวันเวลาอีกเท่าใดจะมาทำงานพร้อมกันอีก เกี่ยวกับเรื่องของวันเวลาเหมือนข้อแรกที่เราได้ทำกันนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะลองมาทำใบงานกันค่ะลูก ให้นักเรียนนำใบงานที่ หนึ่งจุดสิบสอง เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับครน.ค่ะนะคะ จะมีสองข้อ แต่ณตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาทำข้อที่หนึ่งพร้อมๆกันเลยนะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง กำปั้นมีดินสอจำนวนหนึ่ง เมื่อนำมาจัดใส่กล่อง ไม่ว่าจะจัดใส่กล่องครั้งละ หก แท่ง สิบสอง แท่ง หรือ สิบแปด แท่ง แล้วจะหมดพอดี ดินสอที่นำมาจัดใส่กล่องต้องมีอย่างน้อยที่สุดกี่แท่ง ย้ำ จะต้องมีอย่างน้อยที่สุดกี่แท่ง เมื่อกี้คุณครูก็ให้เทคนิคของคำไปแล้วนะคะ มีคำว่าน้อยที่สุด ดังนั้นข้อนี้ก็หาอะไรนั่นเองคะ เอาโจทย์มาเขียนก่อนนะคะลูก เราก็ขีดเส้นใต้ที่โจทย์ก่อนเนาะว่าจะต้องมีอย่างน้อยที่สุดกี่แท่งนะคะ จะต้องมีดินสออย่างน้อยที่สุดกี่แท่ง เรานำมาเขียนก่อน และจากนั้นหาอะไรคะลูก หาครน.ค่ะของหก สิบสอง และ สิบแปด นักเรียนเขียนไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยนะคะ ถ้าเขียนไม่ทันนักเรียนก็กดปุ่ม stop นะคะ วิดีโอนี้แล้วค่อยพอเขียนเสร็จก็ค่อยกดเปิดมาฟังกันต่อค่ะ อ่ะ ทีนี้เราก็เริ่มหาโดยการหารสั้นค่ะ นำตัวเลขเข้ามาได้เลยค่ะลูก หก สิบสอง สิบแปด อ่า ทีนี้เราจะใช้อะไรดีคะ หก สิบสอง สิบแปด ใช้ได้หลายตัวเลยเนาะ อ่ะ เราก็เอาหกเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ บางคนก็ใช้สองได้ไหม สองได้ไหมคะ ได้ค่ะ สามได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่ตรงนี้เพื่อความรวดเร็ว หกเลยค่ะลูก อ่ะ หก หนึ่ง หก หก คูณอะไรได้สิบสองคะ หก สอง สิบสอง และหกคูณอะไรได้สิบแปดคะ หก สาม เป็นสิบแปด เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม ไม่มีจำนวนใดหารได้ลงตัวนอกจากหนึ่งถูกไหมคะ อ่า เมื่อไม่มีแล้วก็ทำไมเลยลูก ขีดเส้นใต้สองเส้นเลยค่ะ ทีนี้เราก็มาตอบเช่นเดิมค่ะคุณครูก็ย้ำว่าถ้าคอรนอก็ต้องเป็นตัว L ย้ำนะคะถ้าคอรนอต้องเป็นตัว L ถ้าหอรมอก็เป็นตัว I ตัวข้างหน้าอ่ะคอรนอก็เอามาคูณกันทั้งหมดเลยค่ะลูก ดังนั้นคอรนอของหก สิบสอง สิบแปดก็คือหกคูณหนึ่งคูณสองคูณสามนักเรียนลองคูณกันดูค่ะคูณได้เท่าไหร่คะก็คูณได้สามสิบหกค่ะนะคะคูณได้สามสิบหก หก หนึ่ง หก สอง สามเป็นหก หก หก สามสิบหกเห็นไหมคะเราก็สรุปได้เลยค่ะลูกว่าจะต้องมีดินสออย่างน้อยที่สุดกี่แท่งคะสามสิบหกแท่งค่ะแล้วก็ตอบตขีดสองเส้นนะคะ ก็ตอบว่าดินสออย่างน้อยที่สุดสามสิบหกแท่งค่ะเสร็จแล้วข้อที่หนึ่งค่ะ สำหรับข้อที่สองให้นักเรียนลองทำเองนะคะถ้ายังทำไม่ได้ลองกลับไปดูย้อนดู YouTube อีกครั้งหนึ่งแล้วลองลองศึกษาดูค่ะและลองฝึกทำดูนะคะหนึ่งข้อค่ะ เช่นเดิมค่ะนักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลนะคะได้จากหนังสือนะคะสสวทเล่มหนึ่งนะคะหรือถ้ายังทำไม่ได้อย่างไรก็ติดต่อคุณครูนัทมาได้เลยค่ะสอบถามได้ทันทีนะคะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ